สำหรับคนที่มีอาชีพอิสระหรือว่าเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์นะคะ วันนี้โอมีรูปแบบของการออมเงินมานำเสนอทำหนึ่งได้ถึงสามเลยนะคะ วันนี้เพียงคุณออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท หรือตกเพียงวันละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คุณสามารถมีความคุ้มครองชีวิตสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ และยังได้รับเงินคืนตามสัญญาในทุกๆ สี่ ปีเนี่ยครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม สี่ ครั้งก็คือปีที่ สี่ ปีที่ แปด ปีที่ สิบสอง และปีที่ สิบหก เนี่ยรวมเป็นเงิน หกหมื่น บาท ในวันที่ครบสัญญาปีที่ ยี่สิบ จะได้รับเงินคืนอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวมตลอดสัญญา ยี่สิบ ปีเนี่ยคุณจะได้รับเงินคืนทั้งหมด สองแสนกับห้าพัน บาท นอกจากเรื่องของเงินคืนแล้วนะคะ คุณยังได้รับความคุ้มครองในเรื่องของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน บาทด้วยค่ะ และในกรณีที่เจ็บป่วยไม่สบายต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ยังมีค่าชดเชยให้อีกวันละ ห้าร้อย บาทค่ะ เห็นไหมคะ ด้วยเงินออมเพียงเล็กน้อยเพียงวันละ สามสิบ กว่าบาท หรือเดือนละ หนึ่งพัน บาท คุณสามารถที่จะมีความคุ้มครองชีวิตได้ มีเงินคืนระหว่างสัญญาได้ มีเงินก้อนครบสัญญา และที่สำคัญมีเงินชดเชยความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในกรณีนอนโรงพยาบาลนะคะ สนใจทักหาโอจากคลิกข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วมาพูดคุยกันค่ะ